สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ ทุกท่านเข้ามาอยู่ในห้องของโอกาสทางธุรกิจกับ Successmore ค่ะนะคะคนเรานะคะมีคำกล่าวที่ว่าโอกาสก็เหมือนไอศครีมค่ะถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็ละลายก็อยู่ที่ทุกท่านแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้ท่านจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่านะคะบริษัท Successmore นะคะก็เป็นบริษัทที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนแล้วนั่นเป็นปฏิฐานของท่านเจ้าของด้วยค่ะว่าท่านจะสร้างคนให้ประสบความสำเร็จเป็นล้านๆคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอบริษัทอย่างนี้วันนี้ทุกท่านลองตัดสินใจดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าฉันจะทำบริษัทนี้ฉันสนใจตรงนี้ฉันจะต้องเริ่มต้นยังไงและฉันจะได้เท่าไหร่เอาตรงนี้ก่อนนะคะในเรื่องของบริษัทเรื่องของสินค้าทุกท่านก็ได้ศึกษากันมาแล้วนะคะเราก็มาเริ่มกันดูนะคะว่าถ้าท่านคิดว่าท่านจะทำที่นี่ท่านจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นค่ะ นะคะ ง่ายๆค่ะเวลาท่านจะ ไปซื้อหรือ จะทำธุรกิจแฟรนไชส์สักธุรกิจหนึ่งเช่นยกตัวอย่างชายสี่หมีเกี๊ยวท่านก็ลงทุนเท่าไหร่คะซื้อลิขสิทธิ์เขา 30,000 50,000 นะคะ ไก่ย่าง6ดาว7ดาวท่านก็ต้องซื้ออีก 50,000 ค่ะแต่ถ้าท่านคิดว่าจะทำธุรกิจใหญ่โตเป็นอย่างที่เขาเรียกว่า เซเว่นอะไรพวกนี้นะคะท่านต้องลงทุนถึง5ล้าน แล้วท่านถึงจะมีโอกาสได้ตังค์จริงไหมคะท่านก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์จากเขาก่อนแน่นอนที่นี่ท่านมีโอกาสได้ถึงเป็นล้าน10ล้านอยู่ที่ท่านแล้วค่ะแต่ท่านเริ่มต้นง่ายๆค่ะด้วยการซื้อลิขสิทธิ์ค่ะหรือเรียกง่ายๆของเราภาษาเราก็คือสมัครนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเพียง300บาทค่ะ โอ้โห300บาทเนี่ยนะคะซื้อธุรกิจได้ทั้งธุรกิจอะไรจะขนาดนั้นใน300บาทท่านได้อะไรไปบ้างสิ่งแรกเลยค่ะเมื่อท่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราต้องดูแลท่านค่ะท่านรับไปเลยประกันชีวิตค่ะ ตรงนี้นะคะประกันชีวิตดูแลท่าน 100,000 บาทค่ะนะคะสำหรับเผื่อท่านไปต้องเดินทางไกลโน่นนี่นั่นอุบัติเหตุเท่านั้นนะคะ100,000 บาทเราก็ไม่ได้อยากได้แต่เมื่อท่านอยู่ในครอบครัวเราแล้วเราจะต้องดูแลค่ะท่านรับการชีวิตไปเลย 100,000 บาทแค่สมัคร300ค่ะเราถือว่าท่านเข้ามาเป็นครอบครัวของเราจากนั้นค่ะเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพหรือเราจะต้องการที่จะไปทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราจะได้ซื้อสินค้าในราคาพิเศษค่ะนี่คือสิทธิ์ที่2ที่ท่านจะได้นะคะซื้อสินค้าราคาพิเศษหรือจะเป็นราคาตัวแทนก็ได้ทำไมเราต้องไปซื้อราคาเต็มเราซื้อราคาพิเศษ2ข้อนี้ท่านได้ทันทีแค่สมัคร300ค่ะจากนั้นนะคะการเริ่มต้นง่ายๆค่ะตัดสินใจเลยค่ะว่าจะเลือกธุรกิจขนาดไหนท่านจะเลือกธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือท่านจะเป็นแค่ผู้บริโภคหรือท่านตั้งใจจะทำให้ได้10ล้าน100ล้านตัดสินใจเองแล้วข้อนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ3ดอกจันเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาบอกค่ะว่ามันมีความหมายยังไงในการตัดสินใจของท่านครั้งนี้ค่ะนะคะเริ่มต้นตัดสินใจเลยค่ะว่าจะเป็นผู้บริโภคท่านก็เป็น sup ค่ะนะคะ supervisor หรือ sup เนี่ยท่านแค่เปิด ดูแลสินค้าหรืออยากจะใช้สินค้าไปแค่750 PV เท่านั้นเองแค่นี้ท่านก็เป็น sup แล้วค่ะตำแหน่งเริ่มต้นท่านเข้ามาบริษัทนี้อยากเป็นตำแหน่งไหนจะเป็นตั้งแต่ นักการภารโรงยันผู้จัดการท่านเลือกเองนะคะอันนี้เป็น sup 750 คะแนนค่ะหรือใช้เงินอยู่ประมาณ 3,500 บาทแน่นอนคงไม่มี ใครแจกสินค้านะคะก็เลือกไปเลยค่ะท่านจะดูแล องค์รวมท่านจะดูแลสายตาท่านจะดูแลสมองท่านจะเอาความสวยความงามเรามีให้คุณเลือกหมดเลยหรือตัดสินใจไปเลยค่ะเป็น Executive หรือ X สั้นๆตรงนี้ 3,000 คะแนนค่ะนะคะเราใช้คำว่า PV นะคะตรงนี้ 3,000 คะแนนท่านเป็น X ใช้เงินอยู่ประมาณ 13,000 บาทค่ะ 13,000 บาทเป็น X ทำแบบนี้ครั้งเดียวครั้งแรกที่เข้าทำครั้งเดียวตลอดชีวิต ตกลงไหมคะลงทุนนี้ฉันบอกไปแล้วว่าชายสี่หมี่เกี๊ยวก็ 50,000 นะคะไก่ย่าง7ดาวก็ 50,000 นะคะทำเซเว่นอะไรก็5 ล้านค่ะแต่ที่นี่ท่านลงทุน 13,000 ค่ะ ก็ยังมีคำกล่าวนะคะที่ว่า ลงทุนได้เงินบาทได้เงินบาทค่ะลงทุนด้วยเงินหมื่นได้เงินหมื่นค่ะลงทุนด้วยเงินล้านได้เงินล้านเขากล่าวกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าจะได้เงินล้านต้องลงทุนเป็นล้านไหมที่นี่ไม่ต้องค่ะท่านสามารถลงทุนเพียง 13,000 บาทเท่านั้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่มาร์คข้อนี้ไว้ดีๆนะคะท่านตัดสินใจดีๆค่ะข้อ3ค่ะ หลังจากนั้นเขาบอกว่ารักษาสิทธิ์ค่ะการรักษาสิทธิ์ทำยังไงล่ะก็ซื้อกินซื้อใช้ซื้อของหรือเราเรียกว่ารักษายอดจริงๆแล้วมันคือการรักษาสิทธิ์เพียง 250 PV ต่อเดือนค่ะใช้เงินอยู่ประมาณ 1,000 นิดๆนะคะตัวดิฉันเองก็เป็นแม่บ้านค่ะนะคะดิฉันก็ต้องดูแลในบ้านซื้อของเข้าบ้านทุกเดือนถามว่า 1,000 ไหมไม่ใช่ค่ะหลายพันทีเดียวเพราะว่าเราดูแลหัวจดเท้าเช้าจดเย็นเราทำอะไรกันบ้างอ่ะสระผมอาบน้ำแปรงฟัน ถูสบู่ซักผ้าปรับผ้านุ่มกวาดบ้านถูบ้านล้างรถขัดห้องน้ำโอ้โหนี่แจ๋วเลยใช่ไหมคะนี่เป็นอาชีพแจ๋วค่ะก็คือเราต้องทำทุกอย่างในนี้แล้วเราจะไปได้ฟรีไหมคะน้ำยาอะไรต่างๆไม่ต้องน้ำยาทุกอย่างที่เราพูดไม่ว่าจะน้ำยาปรับผ้านุ่มซักผ้าถูบ้านล้างจานทุกอย่างต้องซื้อไหมคะต้องซื้อค่ะแต่ดิฉันก็ต้องไปห้างเมื่อไปห้างอย่างเก่งก็ได้คูปองค่ะในคูปองอันนั้นนะคะมันก็ลด5 บาท10 บาทแต่ถ้าท่านบอกว่าเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนที่ใช้อะค่ะเราต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้วจริงๆก็มากค่ะเพราะผู้หญิงเนี่ยนะคะต้องมีการแต่งตัวออกจากบ้านต้องทาแป้งต้องนู่นนี่นี่เยอะไปหมดเลยเมื่อดูแลแทนที่เราจะไปซื้อในห้างชุดเป็นหมื่นเราก็เปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนที่ใช้เปลี่ยนทุกอย่างมาซื้อที่ ห้าง Successmore เท่านั้นเองค่ะรักษาสิทธิ์ทุกเดือนแค่เดือนละ250 PV ทำได้ไหมคะนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำได้อย่างนี้3ข้อคุณเริ่มต้นธุรกิจกับเราแล้ว